พอพูดคำว่านมผึ้งคุณนึกถึงอะไร หลายคนนึกถึงคำว่าน้ำผึ้งน้ำหวาน น้ำเชื่อม ความหวาน เดี๋ยวก่อน แล้วก็จะมีคำถามต่อมาว่ากินแล้วอ้วนไหม บอกตรงนี้เลยว่าคนละเรื่องกันค่ะ นมผึ้งไม่ใช่ของหวาน ไม่ใช่น้ำหวาน ไม่ใช่น้ำเชื่อม และไม่ใช่น้ำตาลค่ะ แต่มันคือสารอาหารที่ล้ำค่ามากๆ ที่ตัวผึ้งเนี่ยนะคะผลิตออกมาเพื่อเลี้ยงผึ้งราชินี โดยเฉพาะเลยนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วค่ะผึ้งราชินีจะมีอายุยืนกว่าผึ้งตัวอื่นๆถึง 40 เท่า ตลอดชีวิตของผึ้งราชินี เขาได้กินแต่สารอาหารที่ล้ำค่าตัวนี้แหละ และบัดนี้เราได้รวบรวมเอาคุณค่าอันล้ำค่าอันนั้นแหละที่เราพูดถึงเนี่ยมาในรูปแบบเม็ดแคปซูลแบบนี้ทานสะดวกค่ะ และนี่คือ Royal Jelly 1650 นั่นหมายถึง 1,650 มิลลิกรัม มีสารสำคัญนั่นก็คือ 10 HDA ที่มีความเข้มข้นสูงมากๆ และมีส่วนช่วยหลายอย่างมาก นั่นก็คือเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยลดอาการอ่อนล้าอ่อนเพลีย บำรุงสมอง อีกหนึ่งข้อค่ะที่หนุ่มชอบมากๆทำให้เราหลับลึกหลับสบาย หลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ช่วยปรับฮอร์โมน ให้มีความสมดุล โดยเฉพาะผู้หญิงวัยแบบหนูแหม่มแล้วก็วัยแบบเราๆค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็อารมณ์ และยังช่วยลดอาการก่อนมีประจำเดือนได้อีกด้วย ทั้งหมดผลิตจากโรงงานผลิตเทียบเท่ากับโรงงานผลิตยาของประเทศออสเตรเลียเลยนะคะ ได้รับอย.ทั้งออสเตรเลียแล้วก็ประเทศไทย แล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยค่ะ อย่าเพิ่งตัดสินใจกับคำแค่ว่าน้ำผึ้งแล้วเราไปนึกถึงขนมหวานนะคะ แต่มีค่ามากกว่านั้นค่ะ แค่1แคปซูลต่อ1วัน แต่ผลลัพธ์เกินคาดจริงๆค่ะ